การเดินทางที่แสนจะพิเศษที่จังหวัดพิจิตร Hi Morning Everybody ด้วยความสดใสยามเช้าค่ะ การเดินทางที่แสนจะพิเศษไปเที่ยวพิจิตรได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจ้า เช้าๆแบบนี้ก็มาชมนกชมไม้ชมธรรมชาติสีเขียว ถือได้ว่าเป็นความฟินเพิ่ม energy ให้กับชีวิตเป็นอย่างมาก และที่แรกที่พลาดไม่ได้เลยในเมืองพิจิตรนั่นก็คือที่นี่เลยค่ะ อุโมงค์ต้นไม้สีเขียวขจี ซึ่งเป็นต้นจามจุรีต้นใหญ่กว่า 100 ต้น ที่ปกคลุมถนนแห่งนี้ทำให้ถนนแห่งนี้เนี่ยสวยงาม แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ต้องแวะไปเช็คอิน เพิ่มความฟินให้กับชีวิตอีกหนึ่งที่เลยทีเดียว หลังจากเสพความสุขทางธรรมชาติกันแล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องไปต่อกันที่นี่เลยค่ะ บ้านเก่าเสาปั้นจันที่ตั้งอยู่ที่อำเภอตะพานหิน สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2459 ปัจจุบันบ้านเก่าเสาปั้นจันได้รับการอนุรักษ์เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ ภายในเนี่ยนะคะจะตกแต่งด้วยของเก่าโบราณละลานตา เพื่อบันทึกถึงอดีตที่ผ่านมาในความทรงจำของทุกคน ภายในบ้านเก่าเสาปั้นจันแห่งนี้เนี่ยนะคะ ถูกตกแต่งแบบกึ่งพิพิธภัณฑ์กึ่งแกลเลอรี่ แอบบอกกันสักนิดว่าเมื่อมาถึงที่นี่แล้ว เราก็ต้องไม่พลาดที่จะแชะรูปเลยละค่ะ รับรองเลยนะคะว่าคุณเนี่ยจะต้องได้รูปกลิ่นอายวินเทจแบบเก๋ๆแน่นอน หลังจากที่เราถ่ายรูปกันจนหนำใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้เนี่ยท้องมันก็หิวแล้วแหละ อีกหนึ่งร้านที่เราต้องแวะไปทานเลยค่ะ นั่นก็คือที่นี่เลย ขนมรังผึ้งโบราณป้าสงวนที่ขายมามากกว่า 40 ปีแล้ว ซึ่งที่นี่เนี่ยนะคะ เป็นเจ้าเก่าแก่ของจังหวัดพิจิตรบอกเลยว่าแป้งสูตรพิเศษของคุณป้าเนี่ยนะคะ นุ่มสุดๆ หอมมากๆ อร่อยสุดๆ ไปเลยล่ะค่ะ มาถึงที่พิจิตรทั้งที งานนี้ก็ต้องแวะที่นี่เลยค่ะ กลุ่มทอผ้าป่าแดง กลุ่มทอผ้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพิจิตร ซึ่งชาวบ้านที่นี่เนี่ยนะคะ ใช้การทอผ้าด้วยกี่กระตุกค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เน้นความประณีตสวยงาม แถมยังมีสีสันที่สดใสมากๆ ได้ทุกเส้นที่ถักทอเป็นผ้าด้วยความตั้งใจ บอกเลยว่าทำให้ผ้าทอเนี่ยสวยงามไม่แพ้ที่ไหนแน่นอน โดยเฉพาะลายดอกบุญนาคที่เป็นลายดอกไม้ประจำจังหวัดพิจิตรค่ะ วัดพระพุทธบาทเขาทราย วัดแห่งนี้เนี่ยนะคะ ตั้งอยู่บนยอดเขาที่ถูกห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติ แล้วก็สัตว์ป่าน้อยใหญ่เลยล่ะค่ะ เราสามารถเดินขึ้นบันได 333 ขั้น หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกเนี่ยนะคะ หรือว่ากลัวเหนื่อยหอบก็สามารถที่จะขับรถขึ้นไปเพื่อชมวิวแบบ 360 องศาพาโนรามาก็ได้ด้วยนะบริเวณยอดเขาที่วัดแห่งนี้เนี่ยนะคะ จะประดิษฐานพระพุทธบาทจำลองทั้งหมด 4 รอย นอกจากนั้นแล้วไฮไลท์ของที่นี่เลย นั่นก็คือฝูงนกยูงตามธรรมชาติที่อาศัยอยู่ บอกเลยว่าน่ารักมากๆ เรียกได้ว่าเป็นกรมประชาสัมพันธ์ให้กับวัดนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ที่เขาเนี่ยนะคะจะมาอวดโฉมทักทายพี่ๆนักท่องเที่ยว ถ้าเกิดว่าอยากเจอน้องๆ แนะนำว่าให้มาตอนเช้านะคะ ที่จังหวัดพิจิตรแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นจังหวัดเล็กๆที่แสนจะพิเศษเลยใช่ไหมล่ะคะ ใครที่ได้มาสัมผัสเสน่ห์แล้วจะต้องหลงรักอย่างแน่นอน ถึงเวลาออกไปพักหาพลังให้ชีวิตกันแล้วนะคะ เพราะว่าโมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอรีบออกไปกันเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ออกไปเที่ยวกันแล้วเราก็ช่วยโลกได้ด้วยนะ โดยการใช้กระบอกน้ำที่ใช้ซ้ำค่ะ เพื่อเป็นการลดขยะที่สร้างภาระให้กับโลกใบนี้ของเราด้วยนะ มาดูแลเจ้าโลกกันเถอะ
โมเมนต์ที่ใช่
สร้างได้ไม่ต้องรอ
เฮ้